เจ้าสาเจริญโชคนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆเอาออกมากินหญ้านะครับ ตอนนี้ก็ ให้กินแค่ข้าวเปลือกนะครับ งด หัวอาหารผสมนะครับ เพราะว่า น้ำหนักมันเกินนะครับ น้ำหนักคือเยอะมาก สภาพปัจจุบันนะครับ ผมเอาสเปรย์ไซคอฉีดไว้กันเชื้อรานะครับ ตรงข้อขาแล้วก็อุ้งเท้านะครับ ก็ฉีดทั้งหมดเลยนะครับ ป้องกันไว้นะครับ ผสมเสร็จไปเมื่อกี้นะครับ รอบเย็น เดี๋ยวไล่มันเข้าคอกไปไปไป ไป ไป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  เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน กินเสร็จแล้วก็เข้าบ้าน ไป เอาไป ไปขึ้นไป เอาขึ้นไป ไป เอาไม่อยากเข้าคอกตัวเองแล้ว เป็นตัวเมียไม่ได้ไป ไปเข้าไป เข้าไป ไป ครับ เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ครับผม เลี้ยงไก่ชนก็เหมือนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ได้อยู่กับสัตว์ เลี้ยงที่เรารักนะครับ บางครั้งมันเหนื่อยมัน ท้อนะครับ ก็ เดี๋ยวมันก็หายเหนื่อยครับ ได้ จับได้สัมผัส นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเพาะพัฒนานะครับ ไม่ว่าจะ เพาะสายไหนอยู่ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเราก็มีเป้าหมายนะครับ มีหัวใจเดียวกัน นะครับ